สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องราวข่าวสารมาบอกให้กับพี่น้องอสมของเรานะครับสำหรับคนที่ ไม่สามารถนะครับ เข้าไปทำรายงานได้นะครับ เข้าไปแล้วอาจจะเกิดอาการหมุนหมุนหมุนหรือว่าขึ้นหน้าขาวๆนะครับไม่สามารถเข้าไปทำรายงานได้ก็ยังมีอยู่อีกหลายคนนะครับที่ยังไม่สามารถเข้าทำรายงานได้เลยนะครับ เข้ารหัสเข้าไปได้แล้วนะครับพอกดเลือกเมนูทำรายงานลูกน้ำยุงลายหรือทำรายงานอสม1นะครับ มันก็จะหมุนนะครับมันก็จะหมุนติ้ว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 หรือว่าขึ้นเป็นหน้าขาวนะครับ สำหรับนะครับผมให้สังเกตอย่างแรกนะครับ สำหรับคนที่ขึ้นอาการแบบนี้นะ ให้สังเกตที่สัญญาณเน็ตก่อนนะครับว่าเราใช้สัญญาณเน็ตจากไหนครับใช้สัญญาณเน็ตจากมือถือหรือเปล่านะครับถ้าใช้สัญญาณเน็ตจากมือถือนะครับ เวลาช่วงที่มีคนใช้เยอะๆนะมันก็จะเป็นอาการนี้ได้เหมือนกันนะขนาดของผมนะครับเน็ต8จิกนะครับไม่ลดความเร็วด้วยนะครับ8จิกนะครับ ก็ยังเป็นนะครับยังขึ้นหน้าสีขาวๆไม่สามารถเข้าไปทำรายงานได้เลยนะครับต้องใช้ Wi-Fi นะครับจากบ้านเท่านั้นครับในช่วงคนที่ทำรายงานกันเยอะๆนะต้องใช้รายงานWi-Fi จากทางบ้านเท่านั้นนะครับ แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า เรื่องอินเทอร์เน็ตไม่มีปัญหานะครับใช้ Wi-Fi บ้านนะครับแต่ก็ยังขึ้นนะครับเป็นหน้าสีขาวๆไม่ขึ้นเมนูรายงานมาให้ทำนะครับหรือว่าหมุนติ้วๆติ้วๆอยู่นะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ ไปดูที่ตำแหน่งนะครับว่าเราได้เปิดตำแหน่งไว้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราเปิดตำแหน่งไว้อยู่แล้วทุกเดือนก็เข้าได้นะครับทุกเดือนเข้าได้ตามปกติเลยแต่ว่าเดือนนี้ อยู่ดีๆเข้าไม่ได้นะครับอยู่ดีๆมันเข้าไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างนี้นะ ก็นะครับผมมีวิธีเข้านะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูวิธีเข้านะครับว่าถ้า เกิดตำแหน่งเราเปิดแล้วนะครับ แล้วเคยทำแล้วทำแบบที่ผมเคยบอกไปว่าให้เข้า Google Map นะครับให้เข้า Google Map นะครับเพื่อว่าจะได้จับว่าเราอยู่ตรงจุดไหนนะครับเข้า Google Map ก็แล้วก็ไม่หายนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ จะให้พี่น้องเข้าไปนะครับมันน่าจะ ได้แน่นอนอันนี้ เท่าที่ผมทราบมานะมีคนยืนยันว่าได้แน่นอนนะครับอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับ คุณหมอจากรพสตท่านหนึ่งนะครับที่บอกผมมานะครับว่ามีวิธีแก้ไขอีกหนึ่งวิธีและสามารถเข้าทำได้แน่นอนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเลยนะก่อนอื่นนะครับ ก็ให้พี่น้องอสมของเรานะ กดไปที่ตรง การตั้งค่านะครับการตั้งค่าไอ้ตรงที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับการตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับพอกด การตั้งค่าเข้าไปแล้วนะครับก็ให้เลื่อน มาหานะครับเมนูความเป็นส่วนตัวนะเลื่อนมาหาเมนูความเป็นส่วนตัวนะครับก็กดตรงไปที่ความเป็นส่วนตัวเลยนะครับพอกดเข้าไปตรงความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ ก็ให้เลื่อนมาตรงที่ เครื่องมือจัดการสิทธิ์นะครับ เครื่องมือจัดการสิทธิ์นะครับก็กดไปตรงเครื่องมือจัดการสิทธิ์นั่นแหละครับกดลงไปเลยนะครับกดลงไปนะครับ แล้วก็ ให้เลื่อนมาตรงที่ ตำแหน่งนะครับเข้าไปตรงที่ตำแหน่งมันจะขึ้นเป็นจุดตำแหน่ง เหมือนกับหน้าจอโทรศัพท์เรานะครับมันก็เขียนว่าตำแหน่งนะครับให้กดนะครับเข้าไปตรงนั้นนะครับตรงตำแหน่งนะครับแล้วมันก็จะมีการบอกนะครับว่า ในตำแหน่งเนี่ยนะครับ อนุญาตให้เข้าถึงกี่แอปแล้วนะครับอนุญาตให้เข้าถึงกี่แอปแล้วก็ไม่อนุญาตให้เข้าถึงกี่แอปถ้าเรามีแอปในโทรศัพท์เราทั้งหมด สมมุติว่าอย่างของผมเนี่ย31 30 31แอปเนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะครับว่า ได้เข้าถึง ตำแหน่งแล้วกี่แอปแล้วก็ยังไม่เข้าถึงตำแหน่งกี่แอปนะครับก็ให้ดูตรงนั้นนะครับ เลื่อนดูได้นะครับมันสามารถเลื่อนดูได้มันจะมี บอกก่อนว่าการเข้าถึงตำแหน่งแอปเห็นไหมครับการเข้าถึงตำแหน่งแอปมีกี่แอปแล้วก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างการยังไม่เข้าถึงตำแหน่งแอปมีอีกกี่แอปอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้า สมาร์ทอสมนะครับมันอยู่ตรงที่ยังไม่เข้าถึงแอปนะครับ ยังไม่เข้าถึงตำแหน่งนะครับตรงนั้นนะแอปตัวนั้นยังไม่เข้าถึงตำแหน่งนะครับก็ให้กดไปตรงที่สมาร์ทอสมเลยนะครับ กดไปเลยนะครับตรงที่สมาร์ทอสมนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับมันก็จะขึ้นมา ให้เรา เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ว่าไม่อนุญาตนะครับถ้าใครไม่อนุญาตมันก็จะขึ้น เห็นไหมครับตรงสีน้ำเงินมันจะขึ้น ตรงหน้าไม่อนุญาตนะครับ เรา ถ้ายังไม่มีอนุญาตนะก็ให้กดตรงที่อนุญาตขณะใช้แอปนี้เท่านั้นนะครับแต่ถ้ามีใครมันขึ้นแล้วมันก็จะขึ้นตรงนั้นเลยนะครับเห็นไหมครับตัวบนสุดนะ ให้กดตรงนี้ลงไปเลยนะครับกดตรงนี้ลงไปเลยนะครับ อนุญาตขณะใช้แอปนี้เท่านั้นนะครับแค่นี้นะครับ ก็ออกได้เลยนะครับ พี่น้องอสมของเราก็จะกลับมาใช้รายงานนะครับได้ตามปกติเลยนะครับ มันก็ มีอยู่ประมาณเท่านี้นะอันนี้ เขายืนยันมาว่าสามารถนะครับ ใช้แอปได้แน่นอนนะครับถ้าแก้ปัญหาทุกอย่างแล้วมันยังไม่สามารถเข้าถึงตำแหน่งได้นะครับให้ไปดูตรงนี้นะครับให้ไปแก้ไขดูตรงนี้เอานะครับกดอนุญาตนะครับ เข้าไปดูว่ามันได้อนุญาตแล้วหรือยังนะครับถ้ามันได้อนุญาตไว้แล้วนะครับก็แสดงว่าเน็ต ของพี่น้องอสมของเราเนี่ย มัน ไม่แรงพอนะครับแต่ถ้ามันขึ้นไม่อนุญาตก็ไปกดอนุญาตซะนะครับแล้วก็เข้าไปทำรายงานได้ตามปกติเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องราวนะครับข่าวสารมาบอกให้กับพี่น้องเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับกดเยอะๆเลยนะครับยิ่งกดเยอะยิ่งดีนะครับถ้ายิ่งกดเยอะๆนะครับคลิปผมก็จะ กระจายไปทั่วๆนะครับพี่น้องอสมของเราที่ยังไม่ได้ติดตามก็จะได้เห็นนะครับ กดไปเยอะๆนะครับกดไลค์อย่างเดียวไม่พอนะครับต้องแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีพี่น้องอสมของเราที่ยังทำไม่ได้นะครับแล้วมาปรึกษานะครับแชร์คลิปไปให้เขาดูเลยนะครับแชร์ไปให้เขาดูว่าอ๋อวิธีแก้ไขมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าใคร กดไลค์ให้แล้วนะครับกดแชร์แล้วและกำลังดูอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งติดตามนั่นเองนะครับกดให้กับผมด้วยนะครับเวลาที่ผมทำคลิปนะครับ ไม่ว่าจะมาบอกข่าวสารมาบอกปัญหาหรือว่า แก้ปัญหาให้กับพี่น้องอสมนะครับ มันจะไปเด้งเตือน ที่หน้าจอนะครับโทรศัพท์ ของพี่น้องอสมก่อนทันทีนะครับจะได้รู้ข่าวแบบทันทีเลยนะครับจะได้รู้ข่าวแบบทันทีนะครับเพราะว่า มันยังมีข่าวสารนะครับมาบอก อีกหลายข่าวสารเลยนะครับมี มาบอกอีกหลายข่าวสารเลยนะครับสำหรับคนที่ยังเข้า แอปไม่ได้เลยนะครับเข้าไปแล้วขึ้นรหัสผิดขึ้น รหัสประจำตัวไม่ตรงนะครับขึ้นข้อมูลผิดพลาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะ กด ติดตามไปเลยนะครับจะได้รู้ข่าวสารนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ